ครับหลังจากที่มีประเด็นในกระแสสังคมนะฮะในโรงเรียนบ้านหนองเหียงนะครับกรณีที่มีกระแสสังคมว่ามีคุณครูแค่คนเดียว ก็ทำหน้าที่หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น ภารโรงนะฮะสอนอนุบาลจนถึงชั้นป.6 นะฮะ ล่าสุดเองนะฮะก็มีการลงพื้นที่ของศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้ผมอยู่กับท่านดร.
สุริยามาทิ้ง
สุริยานะฮะท่านก็ลงมาพื้นที่มารับทราบปัญหา แล้วก็พูดถึงในส่วนของแนวทางและปัญหาที่เกิดขึ้น รวมไปถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อจะให้มีบุคลากรมาช่วยสอนระหว่างที่ครูที่ย้ายไปที่อื่นนะที่เว้นว่างประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยให้มีครูมาช่วยสอนท่านสรุปหน่อยนิดนึงครับประเด็นครับ
ครับ ครับ ครับก็ตรงข้อเท็จจริงก็คือโรงเรียนบ้านหนองเฮียงนะครับเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต2เป็นสถานศึกษาขนาดเล็กนะครับปีที่ผ่านมาก็มีนักเรียน16คนนะครับแล้วก็ในปีการศึกษานี้ก็มีเด็กนักเรียนอยู่16คนที่แจ้งความประสงค์เดิมแล้วก็มีเด็กมาเพิ่มตอนหลังอีก4คนนะครับก็เป็น20คนในขณะนี้เด็กมาเพิ่มนี้ก็มาเพิ่มหลังจากวันเข้าเรียนแล้วเพิ่มหลังจากที่โรงเรียนได้ยืนยันจำนวนเด็ก16คนในเรื่องของการรับงบประมาณสำหรับอาหารกลางวันต่อคนหัวละ36บาทไปทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหินซ้อนแล้วนะครับแต่ในส่วนของโรงเรียนนั้นก็ได้บริหารจัดการในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของอาหารกลางวันได้อย่างครบถ้วนนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนนั้นก็สืบเนื่องมาจากว่าคุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับได้รับคำสั่งย้ายแล้วก็ได้เดินทางไปเมื่อวันจันทร์ที่ 22 ส่งผลทำให้วันที่ 23 24 25 นั้นทางโรงเรียนมีครูคนผู้สอนเพียงคนเดียวคือคุณครูกฤษนะครับแล้วก็เป็นข่าวว่ามีคุณครูเพียงคนเดียวได้รับอาหารกลางวันน้อยกว่าจำนวนเด็กที่มีอยู่นะครับทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทราทางสำนักงานเขตที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต2เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราได้มีการประสานงานกันนะครับเบื้องต้นก็คือเราจะมีการประสานเรื่องตัวเลขที่เพิ่มขึ้นประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหินซ้อนเพื่อจะได้รับงบประมาณเพิ่มเติมณขณะนี้ตัวเลขที่ได้มาแม้ว่าเราจะได้ตัวเลขเดิมสอบถามจากนักเรียนสอบถามจากผู้ปกครองก็ได้รับประทานอาหารอิ่มทุกวันและบางวันก็มีการนำกลับบ้านด้วยนะครับกรณีที่ทานแล้วก็ยังเหลือพอนะครับจากนั้นก็ในส่วนของคุณครูนะครับเราได้ประสาน ไปทางสำนักงานเขตที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต2นะครับท่านผอ.เขตพื้นที่ผอ.นิติศาสตร์พรหมแสงใสก็ได้ประสานแล้วว่าวันจันทร์นี้คือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 29 พฤษภาคมทางสำนักงานเขตพื้นที่ฉะเชิงเทราเขต2จะจัดสรรตำแหน่งพนักงานราชการตำแหน่งครูอัตราครูผู้สอนนะครับขออภัยครับมาสอนในวันนี้อีกคนหนึ่งด้วยเพื่อทดแทนคุณครูเดิมและก็ในระยะยาวขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระหว่างการสอบแข่งขันครูผู้ช่วยนะครับจะรับสมัครวันที่ 10 ที่จะถึงนี้หลังจากสอบผ่านกระบวนการสอบผ่านกระบวนการสัมภาษณ์กระบวนการประกาศผลก็จะมีที่นี่มีอยู่ 80 กว่าตำแหน่งหนึ่งในนั้นก็จะมีตำแหน่งของโรงเรียนบ้านหนองเฮียงร่วมอยู่ด้วยก็จะรับจัดสรรมานะครับในส่วนของอื่นๆก็ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและก็มากกว่านั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีท่านก็ได้ พูด แล้วก็ได้ประสานงานขึ้นมาเลยอย่างชัดเจนว่า ลูกหลานแปดริ้ว ทุกคนมีความสำคัญเราจะต้องช่วยกันดูแลให้ลูกหลานแปดริ้วของเราทุกคนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพก็จะมีการประสานจากภาคส่วนต่างๆให้มาร่วมกันในการยกระดับคุณภาพของโรงเรียนมากไปกว่านั้นก่อนหน้านี้ได้มีการสอบถามทางผู้ปกครองของโรงเรียนผู้ปกครองบอกว่ามีความประสงค์ที่จะให้ทางโรงเรียนนี้คงอยู่และก็มีการประสานงานเพื่อให้มีนักเรียนมาเรียนมากยิ่งขึ้นเมื่อนักเรียนมามากขึ้นนะครับทางสำนักงานเขตทางกระทรวงก็จะจัดครูมามากขึ้นนะครับแล้วก็คุณภาพการศึกษาก็จะดีขึ้นยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราได้รับการช่วยเหลือจากภาคส่วนอื่นๆอีกก็เด็กของเราก็จะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ครับในส่วนของครูเห็นบอกว่าหลังจากที่มีประเด็นกระแสข่าว ตอนนี้มี feedback อะไรกลับมาบ้างครับ
Feedback ก็คือการให้ความช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาต่างๆ ช่วยเหลือในด้านต่างๆ มาตลอดไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนี้ด้วย คือช่วยเหลือมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตั้งแต่มาผมมาปฏิบัติการตรงที่หนองเหียงเนี่ยนะครับ คือได้รับจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงในกสจแต่ก่อนเป็นกสจนะครับกสจนะครับ ก็คือแล้วก็มาเป็นท่านผอ.เขตแล้วไล่ลงมาตามลำดับนะครับ ก็ได้รับคำปรึกษาดีๆมากมายนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านที่บริจาคนะครับ ให้ความช่วยเหลือแก่โรงเรียนผ่าน ช่องทางต่างๆนะครับ ผ่านช่องทางต่างๆ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณท่านตรงนี้นะครับ ที่มองเห็นความขาดแคลนของเด็กนักเรียนนะครับ สิ่งของที่ท่านให้นะครับ ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ครับโอเคครับ